สุดปังค่ะ เมื่อล่าสุดคุณ Rocco Iannone
My name is Rocco Iannone, I'm twenty-six.
ซึ่งพี่เขาเป็น Creative Director ของ ferrari ค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าก็ได้ใส่แว่นของทางแบรนด์ ferrari ถ่ายโพสต์ล่าสุดค่ะทุกคน ซึ่งคุณ Rocco ค่ะมาลงรูปภาพน้องลิซ่าใน ไอ จี Story นะคะ พร้อมแท็กไปที่น้องลิซ่าและ Ferrari Style ซึ่งเป็นแบรนด์ของเขา หลายคนจับตามองเลยแหละค่ะว่า เฮ้ย Creative Director มาเองขนาดนี้ใน เอ็ม วี เพลงของน้องลิซ่าต้องมีและป้าที่จะเอา ferrari เข้าไปในฉากแต่ก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าน้องลิซ่าเปิดงานด้วยการใส่แว่น ซึ่งเป็นแฟชั่นของเขาแล้วหนึ่งก็ต้องรอจับตามอง และก็น้องลิซ่ามีรถ ferrari ไว้ในครอบครองด้วยปังมากจ้ะถ้าหากว่ามีเข้าฉากต้องรอติดตามค่ะ ล่าสุดนี้ Creative Director มาเองเลยจ้า คงไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะสำหรับ part ต่อไปที่เราจะได้เห็นน้องลิซ่าในเพลง Rockstar จะมี ferrari อะไรบ้างต้องรอจับตามอง
Genio umano, eh, inevitabilmente.
Tutte e due?
Cut.